สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
GrabFood ผู้นำด้านแพลตฟอร์ม Food Delivery ฉลองก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 ของ Grab ประเทศไทย จัดงานฉลองสุดยิ่งใหญ่ภายใต้แคมเปญ Grab 10 Anniversary เพื่อส่งต่อความสุขแทนคำขอบคุณให้กับผู้ใช้บริการในคอนเซปต์ Grab Possible Land ดินแดน Grab ที่อะไรก็เป็นไปได้ ขนทัพดาราศิลปินขวัญใจวัยรุ่นมากมาย พร้อมมอบเซอร์ไพรส์สุดพิเศษสำหรับสมาชิก Grab Unlimited กับส่วนลดการใช้บริการ Grab มูลค่ารวมกว่า 100 ล้านบาท ติดตามรายละเอียดแคมเปญได้ที่ www.grab.com
มี Grab ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ก็วันนี้ทาง Grab นะครับ ก็ครบรอบ 10 ปีด้วย แล้วก็มาแจกส่วนลดโค้ดโบนัสกว่า 100 ล้านบาท ก็จะบอกว่าวันนี้น้องพีพีก็จะรับบทเป็น fairy มาแบบว่าฆ่าปีศาจครับผมเป็นเพื่อเอาชนะเอาส่วนลดมาให้ทุกๆคนครับผมแล้วก็มีการแจก Grab Bonus เป็น GU Bonus ของทาง Grab นะครับ มากสูงสุดถึง 100 ล้านบาทนะครับส่งฟรีกันทั่วไทยเลยครับส่งฟรีทุกที่เลยครับ ที่จริงอยากให้ทุกคนมาใช้ Grab กันนะครับผม เพราะว่านอกจากตัว Grab Food Grab Unlimited แล้วเนี่ยยังมีหลายอย่างมากใน Grab นะครับผมอยากลองให้ทุกคนมาใช้กันดูบอกเลยว่าสะดวกสบายง่ายมากๆแน่นอนครับ
ก็รู้สึกยินดีกับ Grab นะครับ 10 ปีนี่
ครับ
10 ปี
ไม่ใช่เวลาที่น้อยๆเลย และเป็น 10 ปีที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่แล้วก็มั่นคงมากๆ
ใช่
เพราะว่า
ครับ
เราก็เชื่อว่าหลายๆ คนก็ใช้บริการของ Grab ในทุกประเภทของ Grab อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อยู่แล้ว
ก็ปีนี้เป็นปีที่ 10แล้วเนาะเราก็เชื่อว่า Grab คงไม่หยุดพัฒนาแค่นี้แน่นอน เราก็เชื่อว่า
ใช่
Grab จะพัฒนาบริการดีๆ ให้กับคนไทยแบบนี้ไปอีกนาน
ครับ ก็ส่งความสุขให้คนไทย ส่งอาหารอร่อยๆให้คนไทยแบบนี้ตลอดไปครับ
เรียกว่า สะดวกคนไทยดีกว่า
ใช
ใช่ค่รับ
ทุกอย่างจริงๆเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอวยพรให้ Grab กันหน่อยนะครับก็
โอเคครับผมนะครับไบร์ทก็ขออวยพรให้ Grab นะครับ ดีเป็นที่หนึ่งอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ดียิ่งๆขึ้นไปอีกอย่างนี้เรื่อยๆครับผมให้มีปีที่
ครับ
11 12 13 14 15ไปถึง30 40 ปีเลยครับผม
แล้วอย่างที่ไบร์ทบอกไปนะครับ เราก็รู้สึกว่า Grab อยู่คู่คนไทยมานานมากแล้วตอนนี้ก็ปีที่ 10 แล้ว แล้วพวกเราก็เชื่อว่า Grab เองก็จะอยู่บริการดีๆ ให้กับคนไทยแบบนี้ไปอีกปีที่ 11 12 13 14 จนอาจจะถึงตอนเราแก่เราก็ได้
เออ
ครับผมก็อยู่คู่เราไปจนแก่แล้ว <laughs> แล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไปอีกนะครับ อยู่กันยาวๆเลยนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ